สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พอดีผมไม่มีคลิปครับ ไม่มีคลิป ไม่มีคลิปลง TikTok ไม่มีคลิปลงเรีลครับผม ผมก็เลย เดี๋ยวไม่มีกับข้าวด้วย ก็เลยเข้าป่าพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่า เข้าป่าพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์พร้อมแล้ว ไม้เขี่ยเห็ด แล้วก็ถุงใส่เห็ดครับผม ถุงใส่เห็ดก็ใส่หลายหลายครั้งจะขาดหมดเลย ขาดหมดเลยนี่ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย นะครับ พอจะเห็นแล้วมั้งนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้วนี่ จอดรถตรงนี้ ไม้เขี่ยเห็ด ไม้เขี่ยเห็ดตัวนี้ผมจะเอาไว้ที่เก่าผมเลยครับนี่ เอาไว้ที่เก่าหม่องนี้ เอาไว้ตรงนี้เลยเนาะ เวลารถกลับบ้านผมก็เอามาเสียบไว้ตรงนี้ เวลาผมมาผมก็เอารถมาจอดนี่ แล้วก็ไปเอาไม้ตัวนี้มา ใช้มาหลายครั้งแล้วครับ ใช้มาหลายครั้งแล้ว ยังไม่หัก ยังพอเขี่ยได้อยู่ แต่มันอาจจะอ่อนไปนิดนึง อ่อนไปนิดนึง แต่ว่าพอใช้ได้ พอใช้ได้ ธรรมดาผมจะพูดอีสานนะ แต่บางทีเรามีเพื่อนเป็นคนภาคกลางด้วยนะ เราก็พูดภาคกลางด้วยอีสานด้วย เจอแล้ว เจอแล้ว กินได้ไหม เห็ดอะไรเนี่ย ขากลวง ขากลวง ขากลวงแสดงว่ากินได้ ไม่มีแหวน ไม่มีแหวน ขากลวง กินได้ กินได้พี่น้อง กินได้ อีกดอกหนึ่ง ไอ้เมื่อกี้น่าจะเป็นเห็ดหน้างัวครับ เห็ดหน้างัว อันนี้เป็นเห็ดก่อ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก ฝนบ่ตกหลายมื้อครับ ฝนบ่ตกหลายมื้อ บัดนี้มันเห็ดบ่ค่อยออกครับผม เข้ามาหาพอแต่ได้ไปป่นแล้วครับ ขณะนี้เวลาก็ 8 โมงกว่าๆ แล้วครับตอนนี้ จั่งใดผมจั่งเข้ามาป่ามื้อนี้ ธรรมดาสิไปหาหญ้างัวครับ ธรรมดาผมจะไปหาหญ้าวัว พอดีวันนี้ลุกแต่เช้าครับ เอาเห็นแล้วนี่ เกือบเหยียบ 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 เกือบเหยียบแล้ว ดีเห็นก่อน ธรรมดาผมจะไปหาหญ้าวัวสายๆ เงียบกินข้าวเช้าแล้ว พอดีวันนี้ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าแล้วก็ได้ไปหาหญ้าวัวตั้งแต่ 6 โมงเช้าครับ ก็เลยได้เข้าป่ามาหาเห็ดพี่น้อง เข้าป่ามาหาเห็ด เห็ดไปป่น โอ้ ฝนบ่ตกหลายมื้อก็มีเห็ดออกคือกันครับนี่ เฉพาะก็เห็ดละโงกครับ หมู่อาเพิ่นเข้าไปป่าลึกๆ นะ เพิ่นได้เห็ดละโงกหลายอยู่ ผมก็เลย เอ้า มันมีอีหลีบ่ ก็เลยลองเข้ามาเบิ่งนี่ ได้แล้ว ได้แล้ว เห็ดผึ้งครับนี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนี่คือแกงอร่อยนะครับ แกงอร่อย ถ้าไม่แก่เกินไป ถ้าบ่แก่เกินไปมันสิแกงแซ่บครับ กัดนุ่มลิ้นดีครับ แต่ว่าถ้าแก่เกินไปก็เละครับ เละ กินไม่อร่อย กินไม่อร่อย รุ่งอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ได้หลายดอกอยู่ครับ ได้หลายดอกอยู่นี่ นี่เห็ดผึ้งพันธุ์นี้แหละ แกงแซ่บ แกงอร่อย หาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ บ้านผมฝนตกบ่ตกก็พอมีเห็ดกินอยู่เด้อครับนี่ ถึงแม้นฝน หน้าฝน ถึงแม้นฝนไม่ตกก็พอมีเห็ด หน้าแล้ง หน้าหนาว หน้าหนาว เน่านะ เน่าเหลือแต่ขา หน้าหนาวก็มีเห็ด เห็ดกระด้างครับ เห็ดกระด้าง หน้าฝนมีสารพัดเห็ด แต่หน้าแล้งมีเห็ดกระด้างกินครับ มีเห็ดกินเกือบตลอดปีครับที่นี่ มีกินเกือบตลอดปี ถึงแม้นจะ เห็ดเบื่อ ถึงแม้นจะไม่มีฝนตก แต่ถ้ามีหมอกนิดหน่อย หน้าแล้งนี่ก็เห็ดขอน เห็ดกระด้างครับ เกิดเต็มขอนเลยครับ ที่นี่จึงมีเห็ดกินเกือบทั้งปีครับ จะเว้นอยู่ไม่กี่เดือน ช่วงเดือนเมษา มีนา เมษา พฤษภาจริงๆ แห้งจริงๆ ตัวนั้นจะไม่มีเห็ด พอพฤษภามา เริ่มพฤษภา มิถุนามา ถ้าฝนตกเมื่อไหร่ เริ่มออกครับ แม้แต่ฝนตกเดือนเมษา กุมภาก็มีเห็ดออกครับ อย่าว่าแต่เมษาเลย เริ่มฝนตกกุมภานั่นแหละ เริ่มมีเห็ดออกตั้งแต่กุมภาแหละ ทีนี้มันจะมาแห้งช่วงเมษา มันจะมาแห้งช่วงเมษานั่นแหละ เมษามันก็เริ่มแห้ง แห้ง แห้ง จนน้ำแห้งขอดนั่นแหละ ไม่มี แล้วจะมาฝนเริ่มตกพฤษภา แต่ถ้าปีไหนมีฝนตก ฝนตกตั้งแต่กุมภา มีนามา เมษาก็พอมีเห็ดกินเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เยอะ เพราะว่าฝนไม่ได้ตกตลอด มันก็เลยมีเห็ดมั่งประปรายครับผม โดยเฉพาะเห็ดขอนครับ หน้าแล้งมีเห็ดขอนกิน อยู่ที่นี่ไม่อดอยู่อดกินครับ เห็ดป่าเยอะแยะ มีตั้งแต่ต้นปีจนปลายปี เนี่ย อย่างปีนี้ก็ นู่นแหละครับ ตุลา พฤศจิกา ตุลา พฤศจิกา ฝนเริ่มแห้งอะ เห็ดแบบนี้จะหมด เราก็จะไปออกเห็ดขอนทีนี้ ไปออกเห็ดขอนพี่น้อง ไปช่วงจะหนาวอะ ช่วงหนาวอะ เห็ดขอนจะเริ่มออก